รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนึ่งในนโยบายสำคัญของรัฐบาลคือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน เพื่อให้เกิดการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ในรูปของเศรษฐกิจดิจิทัล สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.เป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดทำหน้าที่ส่งเสริม สนับสนุน และประสานเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนชุมชนไปสู่เป้าหมาย และวันนี้เราได้มาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี มาดูว่าที่นี่จังหวัดนี้มีอะไรดี ตามไปดูเลยค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้มอบนโยบายให้เราได้ดำเนินการในเรื่องอบรมครูและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดการศึกษาในเรื่องของดิจิตอลชุมชน ในเรื่องดิจิตอลชุมชนที่ทางกศน.อำเภอท่ามะกาได้เน้นย้ำก็คือว่าให้ชุมชนมีพื้นฐานในเรื่องของสินค้าออนไลน์ ซึ่งครูผู้รับผิดชอบจะเป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องของดิจิตอลในเรื่องของการจัดอาชีพสนใจ โดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่เกิดจากฝีมือของผู้เรียนแล้วก็วิทยากร จากนั้นสินค้าตัวเนี้ยก็จะนำขึ้นเพจจากการที่เราไปแบขายข้างๆทางหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งส่วนนอกเนี่ยไม่เคยได้เห็น แต่ก็ได้เห็นผ่านระบบตรงนี้
ทางกศน.ได้มีโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนโดยร่วมกับทางอบต.เห็นว่าศักยภาพทางกลุ่มนี้สามารถที่จะเพิ่มช่องทางการขายทางตลาดออนไลน์ทางแอปพลิเคชันต่างๆแล้วก็เรื่องรูปแบบของการติดต่อทาง Facebook ทาง LINE
เมื่อก่อนนะคะทางกลุ่มนะคะถักกระเป๋าขายกันก็คือพูดกันปากต่อปากเรื่อยไปเอาไปออกบูธออกอะไรตอนหลังนี้ทางกศน.ค่ะเปิดศูนย์การเรียนรู้โครงการดิจิตอลชุมชนนะคะทางกลุ่มก็ได้เข้าไปเรียนรู้เปิดขายทาง Facebook สอนทำ Facebook สอนทำไลน์ตอนแรกๆก็ทางกลุ่มก็ยังไม่เป็นเลยค่ะทาง Facebook ทางไลน์ไม่รู้เรื่องเลยครูกศน.ก็นำมาสอนให้ตอนนี้ก็เริ่มเก่งเริ่มพัฒนาขึ้นทำให้รายได้ของกลุ่มจากเมื่อก่อนนี้แต่ขายได้น้อยตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักทาง Facebook ทางไลน์มากขึ้นทางกลุ่มก็จะมีรายได้มากขึ้นด้วยค่ะ
เราได้รับนโยบายมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2519 ที่กศน.ตำบลทุกตำบลจะต้องจัดหลักสูตรสำหรับประชาชนในเรื่องดิจิตอลชุมชน ก็จะเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับการให้ความรู้ด้านการใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งที่ผ่านมากศน.ตำบลของเราก็ได้จัดอบรมให้กับนักศึกษาและประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ในแต่ละตำบลทำให้ประชาชนนักศึกษากลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการฝึกอบรมจากศูนย์ดิจิทัลชุมชน จากครูกศน.ตำบลของเรานี้ มีความรู้สามารถที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพ พัฒนาชีวิตของเขา
หลังจากที่ครูได้มาเปิดอบรมให้กับกลุ่มอาชีพทำให้กลุ่มอาชีพมีช่องทางในการขยายอาชีพออกไปอีก มีการสั่งซื้อผ่านเว็บเพจ ผ่านเว็บไซต์ของกลุ่มอาชีพนะคะทำให้มีรายได้เข้ามาทำให้กลายเป็นวิสาหกิจชุมชนในระดับจังหวัดค่ะ
ทุกตำบลเนี่ยเราอบรมเหมือนกัน แต่ละตำบลเนี่ยก็จะมีนักศึกษา ซึ่งนักศึกษาตรงนั้นอ่ะมันก็มีที่เป็นแล้วแล้วก็ยังไม่เป็น ในส่วนที่เป็นแล้วเนี่ยเราก็จะต่อยอดอาชีพเดิม นักศึกษาที่เราสอนเนี่ยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายเป็นหลักทีนี้ทำยังไงถึงจะส่งเสริมให้เขามีอาชีพเพิ่มขึ้นนะครับเราเน้นรายได้ที่กระจายในชุมชนนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราส่งเสริมกลุ่มสนใจก็ดีทักษะอาชีพก็ดีเนี่ยเราก็พยายามโปรโมทสินค้าของเราให้กว้างขวางขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์นะครับ
ผมก็มาเปิดร้านดอกไม้ที่นี่นะครับ แล้วผมก็มาเรียนที่นี่ที่กศน.อำเภอเมืองนะครับ ผมบอกอาจารย์ว่าผมเปิดร้านดอกไม้ ผมก็ฝากนามบัตรแต่อาจารย์แนะนำผมว่าทำไมเราไม่สร้างเพจ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆ ผมก็ลองทำตามที่อาจารย์เขาบอก แล้วก็แนะนำนะครับ พอเราทำออกมาแล้วนะครับ ประสบการณ์ที่เราสำเร็จเนี่ยมันเยอะขึ้น ผมก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ที่ว่าสอนให้ผมได้เรียนรู้ว่าเราควรจะทำยังไงเกี่ยวกับโลกโซเชียลอย่างเช่นเฟซหรือไลน์
เราก็มาเห็นกันแล้วนะคะว่าที่นี่เขามีอะไรดีจริงๆ ไว้พบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ